เจ้าจอดนี่เลย
จะต้องค่อยต้องไปตัดใหม่
เอาเหรอแล้วเมื่อไหร่จะมาล่ะ
แป๊บเดียวไม่เอา
อ๋อเอามาเอาสามไม่มาเหรอ
อ๋อสามไม่ลง
ลงป่ะถ้าไม่ลงก็ติดเครื่องให้
หมดแล้วพอดี
อ๋อ
ถ้าเอาต้องตัดใหม่
อ๋อหมดเลยเหรอคะพี่หลวง
ฮะ
สีแดงหมด
นู่นน่ะให้ถุงนู่นน่ะ
อ๋อหมด
นี่แม่นั่นลูกงม
ดูเอาไปชิมหน่อยได้ไหมงอม
อันนี้มีค่ะเดี๋ยวจะซื้อสักโลลงหมดแล้ว
อินทผลัมที่อร่อยที่สุดในโลกอุ้ยใช่เลย <laughs> อยู่ที่นี่เอง
อ๋ออันนี้งอ อันนี้
บ้านหนองปิงของเรานี่เอง
สุกงอม
นี่เดี๋ยวลองชิมดูโหน้ำลายไหล
เขาเรียกสุกงอม มันสุกงอมอันเนี้ย
ท่านผู้ชมครับ อร่อยมากเลย
อันนี้อร่อยมากแบบนี้เป็นคาราเมลเขาเรียกคาราเมล
คาราเมลอ่ะ
เขาเรียกงอมสุกงอมนะ
สุกงอมสุกคาราเมล
สุกงอมสุ
คาราเมลครับท่านผู้ชม
กงอม
อร่อยมากเลย
เนี่ยอร่อยมากแต่วันนี้เขาสั่งมาแล้ว
สั่งแล้วเหรอ
อ๋อบางคนชอบมางอม
เขาชอบแบบนี้
เอาเรามากินของเขาอ่ะ
นี่ก็เอาแล้ว
งั้นเลยเขามาเรามากินของเขาเขาก็
เขาจะงอมงอม
ไม่เป็นไรได้มันเกิน
อันนี้พอมีอีกไหมคะขอซื้อสักโลค่ะ
ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะฮะ
เอาเหรอ
มันไม่มัน
ความอร่อยอยู่ที่นี่เองบ้านหนองปิงจังหวัดกาญจนบุร
บ้านท่าข้ามตรงเนี้ย
ี นี่บ้านท่าข้าม
เขาเรียกบ้านทุ่งรวงทอง
บ้านทุ่งรวงทองเราไป
หมู่24
อุ้ยแล้วมีทางลงไปที่ต้นไม้ไหมเนี่ย
มีนี่ไงลงไปนี่ได้
ทางไหนอ่ะ
นี่ลงไปเลย
นั่นน่ะ
ลงไปเลยเนี่ย
รอดไปน่ะ
หมู่24บ้านทุ่งรวงทองตรงเนี้ยได้ลงไปได้เลย
อะไรนะทุ่ง24
หมู่24
หมู่24
บ้านคุณ
บ้านทุ่งรวงทอง
บ้านทุ่งรวงทอง จัดไปเลยนี่หมู่24บ้านทุ่งรวงทองแล้วก็647เลขทะเบียนนี่ จัดไป นี่คาราเมล
เขาเรียกคาราเมล
เดี๋ยวสามจะพาไปซื้อไอ้ แตงโม ไปถ่ายร้านแตงโมอีกอ่ะ
นี่ลงปะ
เอาชิมไหม เหลืองอ่ะ
อันนี้เขาเรียก
อร่อยมาก อร่อย
คือถ้าสุกงอมมันก็จะหวานหวานใช่ป่ะถ้าอันนี้ก็คือหวาน
ใช่
ใหญ่ยังไม่ได้ตัด ไม่ได้ลงตรงเนี้ยให้
สาวชี้ไปไหม
หนา
ชี้ ที่เลยจัดไป นี่คาราเมลด้วยชิมโอ้โหชิมไปกิโล
พี่ใจดี
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสามจะพาไปซื้อ พี่ใจดีด้วยชิมโอ้โหชิมไปกิโล
ไม่เป็นไร
ความอร่อยอยู่ที่นี่เองบ้านหนองปิงจังหวัดกาญจนบุร
บ้านนะข้ามตรงเนี้ย
ี นี่บ้านท่าข้าม
เขาเรียกบ้านทุ่งรวงทอง
บ้านทุ่งรวงทองเราไป
หมู่24
อุ้ยแล้วมีทางลงไปที่ต้นไม้ไหมเนี่ย
มีนี่ไงลงไปนี่ได้
ทางไหนอ่ะ
นี่ลงไปเลย
นั่นน่ะ
ลงไปเลยเนี่ย
รอดไปนะ
อ้าวเจอแล้ว
สวยๆนะ
เปรี้ยว
สีเหมือนขนุนเลย
มาเลย
เนี่ยมา
อ้าว
พี่มาตามนัดเลยโอ้สวยมากเลย
เลยเนี่ย
อันนี้จะว่านกว่า
อันนี้มันจะออกความฟ้ามันจะนั่นเนื้อมันไม่แน่น
อ่า เนื้อไม่แน่น
เนื้อมันจะไม่แน่น
แต่ก็อร่อยดี
มันจะอร่อยคนละอย่าง
เออ
มันฉ่ำนะ
นี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อย
ไม่มันพันไม่พันอาซวีนี่มันพันอาซวี
ฮะ อ๋อ
แต่กินทีแรกเหมือนฟาดแต่อร่อยไม่ฟาด
ไม่ผ่าน
อ๋อ
ลูกใหญ่มากนี่ลูกเล็กนะลูกที่มันร่วง
อ๋อ
ลูกมันจะขนาดนี้เลยลูกใหญ่มากเลย
อ๋อ
ลูกมันจะใหญ่
แล้วเนี่ยพี่เหมือนกันป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม
พันไหน
เอาคนละพัน
คนละพัน
นี่ร้านมา
อันนี้พันเดียวกันใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาคนละพัน
คนละพัน
มันไม่มีละ
อ๋อมีหลายพัน อ๋อพันนี้มันจะ